โอ้
ระวังตัวแตกเลยยาย เดี๋ยวเอามีดอันนี้อะไรไม่เสียว
จะเออเออตัวเราเป็นแต่ยากแบบเว้ย
บ่แกมันเป็นอันนี้ออกมาก่อนเหรอ
แก่แล้วอ่ะ
ดู
ให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วมาปอก
มันไม่สุดไงแม่อันนี้มันมัน
นะ ยังไม่สุก
หันกล่องไปเพิ่นเนี่ยนั่น หันกล่องไปหาอันผู้ปอกทุเรียนเนี่ยนั่น
เป็นทันได้กินที่หยัง
แห้ง อันแห้งกวดตัวอยู่นี่
ไม่ต้องขวดมันออกขวดมันแห้ง
ตดรถเธอกับตดตะเกาอยู่แล้ว
เออ
งัดบ่ได้เด้อเอาออกดี
เบ่ง
คุณยายกัน
ยายเราเบ่งนะมาสั่นเรายุ่มด่างน้ำจะตดสิแตกแล้ว
ไม่เบ่ง
อ้าวหนึ่งสองสาม
ปาดให้มันทะลุกันแหม่มันจังอันนี้
ทะลุแล้วรู้แล้ว
แต่สีงามกว่านั้น
ข้าวเดียว
นี่แหม่ ปาดจังสีออกนี่เฉือนทั้งข้างนี่ออกทั้งหลังทั้งหน้ากับทั้งหลังเนี่ยออก
ทะลุแล้ว
งะปางงางออกนะเขาขายมาข้าวเดียวเนาะ
อืม
นั่น
เราคิดว่ากันจะเป็นยังไงเบ่ง
นั่น น้องนาริตา
อืม ได้เลย
บักทุเรียนหน่วยทอกำปั้นนี่พี่น้องเปิดอันแกเบิดเฮือน
หมดบังอะไร
ว่ากระลอกให้แต่งหน้าเบิ่งจิล่ะ
กล้องหันไปทางเธอด้วยนะให้พี่แบบ อุ้ย
อุ้ย
ตดแล้ว
ตดแล้วพี่น้อง โอ้ ขากเนาะ
เฮ้ยได้กินแล้ว เอามันก็เบียงสั่นแม่
ไม่ไม่อันนี้มันเป็นอัน
มันก็ ปาดเครื่องสั่น
ชิ้น
โอ้ยกูรุ่นน้ำบักทุเรียนหน่วยนี่เด้เนาะ
รุ่นจนตัวแตกแล้วเธอหนึ่งพี่น้องไม่ได้กินอยู่
งงเด้อจะว่าโตดใส่หมัว
ระวังมีดปาดขาเนี่ยเด้อ
ใช้มีด
โอ้
โอ้ย
อุ้ย
เอาออกแน่น่ะนะ
บานนากระซื้อเพิ่นกินรอดเนาะ
ปนากระซื้ออันเพิ่นแก่ไปโลดเด้อ
รู้สึกว่าทุเรียนเนี่ยโดนโดนทำร้ายร่างกายเยอะมากเลยข้างใน
เอาสิกินไก่ก็แหกไข่ปอมลูก แหกไข่ปอม
อืม
กูศูนย์ให้บักทุเรียน
โอ้มัน
หมุนได้ใหญ่
อุ้ยเราได้กินแล
เอาก็ยังหนูห้น่อยเนี่ยล่ะ
ว คือหยังก่อน
ก็ยังหนูวะหนูผูก
ได้ใหญ่
ฮะ เออมันสีมันงามตัวล่ะเป็นตาแสบอยู่
มัน มันสุกแล้ว
ถูกแล้ว
ให้พี่น้องเบิ่งนั่นน่ะนะ ยกขวนมันขึ้นเบิ่งน่ะ
ถอดออกมาแม่
น้อง
มันเป็นเอาหันกล่องมาทำไมมั้ง
คนละบิด
เหลืองอุ้ยเหลืองสวยสวย
คนละบิดไปน้ำเบิดมันหัวเลย
สีมันสวยเนาะแต่ว่าต้องชิมก่อนว่าเป็นยังไง
แล้วเห็นไหมเนี่ย
เหนียวเหนียวเหนียว
ผ้ายังนี่
ได้ไงฮะ
ไม่รู้อ่ะ ท่านอันลือมันว่าอย่างท่านอย่างก่อน
คือกันเนาะ บ่แม่น
เคยกินก้านยาวมันเป็นเนื้อทรายแหมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันไม่มันไม่มันมันเหมือนหมอนทอง คุณยายรุ่นนะ
ไม่ได้กินแค่เดียว
ได้กินบอส
รุ่นพี่น้องรุ่นมามันรุ่นอันเลขหมู่บ้านนี่
เจ้าเจ้าปากแล้วเจ้าปากไง
จ้าพี่ลุง จ้า
พออ่ะเนี่ย
โอ้ย อุ้ย
ใช่ค่ะ
โยนขึ้นตกตุ่มเลยไหมป่ะ
เลิศ
ใส่หมองใส่มันอุ้ยไปเลยมันเริ่มเฮียเฮียเฮีย อีเด้หมองเคยเอา
เอาไป
เออเอามา
ไอ้มันถือมดมันถือมด
อุ๊ย เหมือนเหมือนก้านยาวเลยอ่ะ
คือมันกินเหือน
การยาวเหรอ
กินเหมือนก้านยาวเลย
เบื้องต้นอัน
อืม
ในมันเนี่ย
กินมันแรงมากเลยนะ
ในยัง
ซิมเหมือนกันหน่อยเอา
เนื้อหน่อยๆบางๆ
เออกินเหมือนก้านยาวเนื้อเป็นเนื้อทราย
เนื้อเหนียว นะแบบนั้นแหละ
อืม
บอกแล้วแล้วแต่ผู้มักแต่ว่าแต่ว่าหมอนทองแซ่บ
สั่ง สั่งเฮ็ด
ใช่อันนี้ชอบชอบหมอนทอง
สุด อร่อยสุด
อัน สั่งเฮ็ดของเจ้าเขาเจ้าลงเนาะเขาเจ้าอุ้มมาทุเรียน
การยาว
เขาเจ้าเสียใจสั่ง
นี่อย่างเนี้ย
สร้างเฮ็ดของทุเรียนเจ้าโลนเขาเจ้าเสียดาย เจ้าถืออัน
ก็โอเคนะ มันออกขมขม
ไม่ใช่ชะนีเหรอ
ขมขมหวานฝาด
มันสุกกว่าบ่
แล้วคุณมีเอาใจ
เละบ่
ก็บอกปันเลย
เพราะ
กับบ่เละดีล่ะ
มันเสียมันฝาดไหมมันหวานมันฝาด
ขนาดว่าเนื้อการยาวเลย
ก้านยาวเลยเนี่ย
เริ่มส่งเสียงอยู่บ้าน
เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเออมันเป็นเหมือนมันไม่เหมือนหมอนทองอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเนื้อทรายๆเนื้อฝาดฝาด
คนละเนื้อ
ครบแล้ว
มีไหมแม่ดูดี
หมดแล้ว
เดี๋ยว
เอาใส่ใน
เม็ดมันใหญ่แล้วเนื้อบ่หุ่มเลย
อืม
อืม
ใส่ถุงบ้าน
เม็ดใหญ่เลย
ไปคือประกันแล้วนั่งเลย
ยังเหลือเป็นลูกนะคะใครจะรับนะคะ ซี เอฟ นะคะ
เปรี้ยวเดือกันเลย
ซี เอฟ Pre-order นะคะ
พี่ออเดอร์เปลือก
ยังเป็นลูกอยู่นะคะ
พี่น้องเอาไปต้มกินเป็นยาได้นี่
เออต้องเจ้า
ทุเรียนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สัมผัสนะคะ
ฮะ
ใครอยากได้
เอาไปต้มกินแล้วเป็นยาเขาจะว่า
เออ
แก่สร้าง
Yes
เออเอาไปเลยเอียเหียเสียบเสียบ
ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะวิธีปอกทุเรียน
โอ้ยายา
มันอันมันมันอันหนามมันแหลมโผล่น้ำมันบ่คือหมอนทองเนาะ หนามมันหน่อยแล้วมันแหลมมันเจ็บนะ
ให้หน่อยเหมือน
อืม
ยา กลัว
มาตดซะอีกเด้อ
ก็บอกแล้วว่าแพงปวดตัวใหญ่ตัวแต่เนี่ย
เออ
มันกินอีหยังกันดอกเบี้ยแต่กัน
ผู้ใด
ผู้ใดล่ะผู้ใดตีผู้ใดตัวบอกผู้นั้น
จ้าว่ากูบ่ตดกูบ่ขี่
นะคะ
อย่ามีละหาบ้า
เออเวลาหาบาทกับมันแก่โตเด้อ แก่ตี
เอ้า
แต่บอก
อร่อยนะแม่
เออเออเอาให้ไป
น้องหน่อยน้องหน่อยน้องหน่อย
แต่มันเป็นแบบเนื้อทรายนิดนึง
ไม่ป่าอีหลง
เนื้อการยาว
ซอยให้ไม่ป่าร่อนนะจ๊ะ
มันเหมือนก้านยาวนั่นแหละ
อ๋อมันเหมือนก้านยาวใช่ไหม
เออ
เออเอาไว้กับที่ไว้นี่ล่ะแล้วก็จะไม่กินคือเอาตัว
มากินล่างคือพนักงานว่าไหล
เอา
แล้วยังเหลือเป็นลูกเหมือนเดิมนะ
มาไหนล่ะบอก
ดูวิธี
ใช่ไหม
เออ
แต่ว่ามันเละอยู่นะ
มันสุกแล้ว ถ้าถ้ามืออื่นหนึ่งขึ้นเละแห้งเลยหนึ่ง แต่ว่าหน้าไงเอาเสียงเพิ่นแหม่
เอา เรียน
ในคลิปมึงสิละมึงทักกันนี่
โอ
โอ้ย
อาริตา
้ย
เป็นอะไรลูกว้ายมวนไหล
นั่นน่ะ
กล้องครับสิลูก
ม่วนว่ะ
อืม
มันเหมือนก้านยาวแหละกินเหมือนกันเลย
บ้าเดี๋ยวได้ยินเสียงนาริตาบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงนาริตาบ่
ในมันใหญ่ครับเนาะ
นั่นไง
เดี๋ยวลงคลิปน้องนาริตาให้ดูค่ะ
ดม
ป้าดนายอย่างมาแย่งกันแท้
นี่เหรอ โอ้
จะเบิ่งถ่ายคลิปด้วยแม่ปอน
มา
คลิปที่ได้มันจะเบิ่งถ่ายคลิป
น้องนาริตาเซอร์ไพรส์นะเอ๊
เสียอะไร
เขาบอก
เพราะ
จะเบิ่งถ่ายคลิป
เพราะเดาออกอยู่สัน
อีเตีย
บอกว่ามันมีฉากห้ากว่านั้น
กินนี่เขาซื้อมาหมู่บ้านนี่กินอันนี้
เขาอะไรล่ะ
อืม
พี่จูนะ
นี่เอ๊กินนี่ที่มึงเขากินใส่กันกับตัวนี้
บ่กินเลย
ขนาดเลือกทุเรียนเรื่องเลือกว่าถือเป็นยังกระสิบริปอกบริสอนเห็นบอ ยังมาคืดน้ำตัวหัว
ถือต้องซับ
นาลี อีหนูก็เสียงดังแท้ลูก ม่วนคักบ่เฮ้ย
เกือบเละกันเนี่ย
ไม่มันพอดีพอดีกิน
วะ นำออกไปยัง
แซ่บ
นี่อ่ะอันนี้อร่อย
ทุเรียนจันทบุรี
เนี่ยทุเรียนจันทร์ได้เนี่ยระยอง
อุ๊ย อันนี้มันก็กรอบนอกนุ่มใน
อะไร
เนื้อนี่คือคือระยองนี่เนื้อปลาร้า
ไง
แต่ว่าอีกร้านหนึ่งเนี่ยเขาเขียนมาจันทร์นะสิเป็นจันทร์อีกร้านหนึ่ง
เออคันกัดเข้าไปจะเป็นอันน้ำแบบจั่วๆนะคือระยอง
อืม
คันกัดแล้วเหนียวเคี้ยวตอนเคี้ยวเหนียวตุยๆจะเป็นจันทร์
ทุเรียนอะไรแม่ทุเรียนอัน ทุเรียนออตกอยากกินเด้มันแห้ง
ทุเรียนยโส
เจนิดเหรอ
เธอเสียงเทือนนึงคือ
อร่อยมากเลยนะ
ใช่ไหม
สร้างไหม
ใช่
ลองสร้างไหมเขาเขาขายบ่ เขาขายออนไลน์ไหม
ต้องต้องไปดูในเพจน่าจะมีแต่ว่ามันจะมีร้านที่ส่งเพจให้ดูตอนนั้นที่ว่าบีทส่งมันสั่งมากินอะเสียบอะค่ะ
อืม
มันจะคนละเนื้อแบบนี้กว่านี้เลย
เนื้อปลาร้า
อันนี้ที่โจซื้อใช่ไหมก็น่ากินนะอร่อยดี
รักครอบครัวนี้จึงฝันอยากืมีครอบครัวที่
อ ม
กินให้หมดลูกเลยนะ
อบอุ่นแบบนี้
ก็อร่อยนะว่าจะ
แข็งคือหัวหมาน
ขอให้สมหวังนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
มัน ไม่แข็งนะโอเค
หิวหิวมากมีหมวย
อืมอร่อยมาก
หันกล่องไปหาหน่อยเพิ่นว่า
มาค่ะ
หันกล่องไปหาน้องเนี่ยค่ะ
พอดีเลย
พอดีป่ะ
เห็นแล้วจ้ะพอดี เห็นยัง
ฟังเสียงพี่น้องหา
เห็นกล่องเดียวเบิ่งกล่องแล้วบัด
อืมโอ้ย
อีหนูแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะโอเค ยิ้มสวยค่ะ โอ้
โอ้ยขันข้านเป็น
เออ ถามเลยจับรถ
ปุ่นกอโซฟากอยังบ่เฮือน น้ำเอาบ่ไหวแล้วห้อง
นาลีนาลี ลูกใครลูกใครลูกแพรวพรา
อืม
หวังบอกแล้ว
อันเนี้ย <laughs> อีหมา
เอาเห็นกล่องไม่เห็นอย่างรู้อ่ะ
ดู
โอ้อิ่ม มาแล้ว
เฮ้ย
ขอเสียงค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ